สวัสดีครับผมเก็บกดทำคลิปต่อเนื่องจากการหายไปจากหน้าจอทำ stream เกมหรือว่าไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปของเกม NFT นะครับที่ผมได้ติดตามหายไปหลายวันเก็บเพราะไป ตามกิจกรรมของสมุนไพรนพเก้าสมุนไพรดีอันดับต้นๆของโลกนี้ <laughs> โฆษณาหน่อยคือไม่มีโฆษณาเข้าแต่ขอเข้าโฆษณาของตัวเองนะครับผมอันนี้เป็นตัว Monsta Infinity ใครได้ติดตามก็ได้เห็นแล้วว่าผมเปิดไข่ออกมานะครับคือวันก่อนเราเปิดไข่กันในกลุ่มของ Discord นะครับก็มีสมาชิกมาเปิดโชว์กันเยอะมากดรัวๆๆๆกันเพราะทุกคนแย่งกันตอกไข่นะครับเพื่อจะมาต่อคิวการทำธุรกรรมนะครับก็จะอืดๆหน่อยทีนี้พอตอกกันเรียบร้อยก็มาดูกันหน่อยนะครับของผมเป็นตัวอะไรนะครับก่อนอันดับแรกทุกคนจะต้องอัปเดต Monsta Wallet ก่อนนะให้ใช้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับทุกคนก่อนจะอัปเดตจะต้องทำการบันทึก seed phrase ก่อนวิธีการบันทึก seed phrase ห้ามกดผิดห้ามลืมเพราะอาจทำให้ seed phrase ของคุณหายหรือเสียหายไปได้นะครับวิธีการง่ายๆเดี๋ยวผมขออนุญาตกดแบบไม่โชว์นะ กด setting นะครับแล้วก็เข้าไปที่ security นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผม กดแล้วก็ใส่ password คุณก็จะมีนะครับตรงนี้โผล่มาเรียบร้อยแล้ว copy seed phrase ตรงนั้นละนะครับอย่าลืมห้ามพลาดถ้าพลาดคือเสียหายนะอาจจะกู้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อลงทับเนี่ยมันจะไปทำให้ seed phrase หายไปแล้วติดตั้งกระเป๋าใหม่ไหมที่จำได้คือติดตั้งกระเป๋าใหม่เลยนะครับดังนั้นคุณก็มีคลิปเก่าผมทำอยู่แล้วไปทำตามคลิปนั้นได้ขอไม่เท้าความอีกครั้งแค่พูดเตือนไว้กรณีที่ใครอยากจะทำหรืออัปเกรดนะอย่าลืมเด็ดขาดห้ามลืมนะครับทีนี้มาดูนะครับกดไปที่ Marketplace ตรงนี้นะครับกดเข้าไปก็นี่ น้องน้องน้องน้อนของผมน้อนน้อนของผมครับนี่คือน้องน้อน ไม่น่ารักเลย <laughs> คือโอ้ถ้าใครได้ตามผมนะก็จะรู้ว่า2ตัวนี้คือโคโนซีโร่ของผมส่วนตัวนี้เป็นเซาเบาเพราะวันก่อนเติมตังค์ไม่พอดีเลยนะครับพอเข้ามาแลก ตังค์ไม่พอซะงั้นน่ะทุกคนทำให้ได้1ตัวเป็นโซเบาอีก2ตัวเป็นโคโนซีโร่ ก็โอเคก็ถือว่าได้นะครับแลกกันตอนตี 2เลยนั่งเฝ้าอยู่2วัน คือให้ผมเถอะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะอ่ะ เมื่อกดเข้ามานะครับกด sell ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ก็ sell ได้แล้วเห็นไหมแต่ โซเบล sell ไม่ได้นะเป็นตัวที่ซื้อขายไม่ได้เป็นตัวราคาถูกแต่ตัวนี้โคโน1โคโน2โคโน0กับโคโน1เนี่ยซื้อได้นะครับซื้อได้ก็ซื้อขายได้ในตลาด แต่อยู่ตรงไหนเนี่ยกดตรงนี้ อ่ะมาดูกันก็จะมี Genesis ด้วยหรือเปล่านะครับ Inception เนี่ยใช่ไหมส่วนโคโนมันจะเขียนว่าอะไรนะ โคโนหรือเปล่าเขียนว่าโคโนแบบนี้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปน่าจะอยู่ไกลๆนะหน้า200เลยหรือเปล่ามีไหมเนี่ยมีขายยังอ่ะเพื่อน บอกมี sell แล้ว Inception อ่ะ100ดูสิ ทำไว้ตั้งหน้า200หน้า100ไม่มี วาด 5,000 อ่ะ 5,000 นี่ 5,000 ดูยังไงอ่ะตกลง กดได้ไหมเนี่ย ถ้ากดไม่ได้ก็ช่างมันนะ อาจจะระบบยังไม่รองรับในการที่จะซื้อขายตัวของโครโนรอก่อน อันนี้อาจจะเอาตัว Inception ขายก่อนเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาดูหลายวันก็ไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วย ต่อไปเข้ามาที่นี่เพื่อจะดูนะครับ ว่าตัวละครผมมันคืออะไรกันยังไงบ้างนะครับผมนี่นะครับ part ก็ประมาณนี้ดีไม่ดียังไงยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้เล่น ก็สำหรับใครที่ยังไม่ตอกไข่ก็เข้ามาตอกนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ตอกกดไข่ของคุณอ่ะก็มีเมนูเดียวปุ่มเดียวแหละกดไปเลย <laughs> ไม่มีปุ่มอื่นนะฮะหลังจากเป็นไข่นะครับขายไม่ได้เป็นไข่อ่ะไม่มีปุ่ม sell ก็ตอกอย่างเดียวนะครับ ก็ตอกปุ๊บก็รอแป๊บเดียวไม่นานนะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวน้อนๆของคุณ นี่ของผมตัวนี้ หน้าตาเหมือนเป็น part เดียวนะเนี่ยบอกเลย <laughs> ถ้า part เดียวจะดีมากนะครับ แต่นี่ดู มันหลาย part ซะงั้น Terminator 2ไอ้นี้อะไรไม่รู้เนี่ยอาชมิด1ในชิโก้อะไรไม่รู้ลองแปลดูสิ เนี่ย นกไนติงเกลเหรอกล็อกนัทพรามเทอร์มิเนเตอร์นักเล่นแร่แปรธาตุตามนี้นะครับ ก็ถ้าดูตาม stat เนี่ย ผมหนักไปทาง STR นะครับ เพราะอาจจะมี Terminator 2นะครับ เป็นสายแท้งนั่นเอง แล้วก็มี AGI มี INT เท่ากันนะครับ ก็กลางๆแล้วไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งนะ ส่วน skill นะครับ skill มันจะแปลไม่ได้นะ <laughs> เสียดาย ก็ถ้าแปลก็ขออนุญาตใช้มือถือกดนะครับ พิมพ์เข้าไปในมือถือนะ แล้วก็คุณบอกว่าพิมพ์ว่าแปลภาษาใน Play Store แล้วเปิดครับ แล้วก็กดเป็นกล้องถ่ายรูปอ่ะสำหรับใครอยากแปล ผมจะแปลให้ฟัง สร้างความเสียหายเพิ่มเติมคูณ 96 ให้กับศัตรู สำหรับส่วนที่เหลือของตาคุณ นี่นะ โอ้ มัน X อะไรล่ะ มันมองเป็น 96 เฉยเลยคำว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ คล้ายๆว่าสร้างความเสียหาย x เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้กับส่วนที่เหลือเหมือนกับพลังที่เหลือหรือเปล่า เลือดที่เหลือของคุณอ่ะ สร้างความเสียหายเป็นอัตรายิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งทำ damage เยอะหรือเปล่า skill นี้ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็อัน skill ที่2เนี่ยใช้วิธีแบบนี้ไปก่อนนะครับ จัดการเปอร์เซ็นต์การโจมตี อะไรเนี่ย สร้าง เปอร์เซ็นต์สร้าง x เปอร์เซ็นต์ของการโจมตีเป็นความเสียหายธาตุอะไรไม่รู้นะ <laughs> ช่างมันเถอะยิ่งแปลยิ่งหนัก รอที่คนที่จะแปลเก่งมาแปลแล้วกันนะครับผม คลิกดูอะไรในตรงนี้ครับ ยังไม่มีนะครับ เร็วๆนี้ก็ประมาณนี้อ่ะมาดู โอนได้ซื้อขายได้นี้บอกเรียบร้อยนะครับอ่ะไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้นอนๆตัวนี้ นอนๆตัวนี้ก็หนักไปทาง AGI แต่มี STR ด้วยตามหลัก AGI ไม่น่าจะไปสู่รวมลงกับ strength นะ ถ้าหนักไปทาง AGI ก็คือโจมตี AGI ดีๆนะ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็ขอแปลกลับก่อนอาชมิดแจ็ค กน็อตนะครับนี่โหนี่ AGI Juggernaut แน่นอนเหมือน Dota เลย นี่ ไอ้โกรนักนี่มัน skill ขาเหรอขาโกรนักมันดูไม่รู้นะว่าเป็นขายังไงนะเนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้1 body แบบนี้ป่ะเรียงไหมแบบนี้นี้อันนี้คู่นี้อันนี้คู่นี้ป่ะเนี่ยอันนี้คู่นี้อันนี้คู่นี้คือมี6การ์ดเลยครับไอตัวของ Axie มีแค่4ใช่ไหมมี part 2 part ที่จะไม่เป็น จะไม่เป็นตัวของการ์ดแต่จะเป็นตัวของเลือดไอ้พวกนั้นนะผมก็จะไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้มี6การ์ดเลย นี่อาจจะมีความเป็นไปได้จะเป็นตัวล้ม Axie Axie <laughs> มี คู่ท้าชิงตลอดแต่คู่ท้าชิงตายด้วยโรคภัยของตัวเองทั้งสิ้นนะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นสังเวียนต่อยนะสินะครับตายก่อนอ่ะนี่ก็นอนๆผมนะนี่การ์ดคือตอนแรกอะผมดูตัวละครโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมไม่น่ารักเลยอะตอนนั้นมันไม่มีตัวนี้โชว์ด้วยตอนเปิดใหม่นะแต่พอเถิบมา 3-4 วันมีการ์ดออกมาเฮ้ยการ์ดมันทำสวยอะนี่ฮะผมก็เลยเซอร์ไพรส์มากเกี่ยวกับการ์ดนะครับเดี๋ยวพอเล่นจริงนะ ก็โอเคแหละผมว่านะครับถ้าเล่นจริงการ์ดสวยๆนี้ชอบนะครับส่วนตรงนี้ ก็มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ status หลากหลายนี้ ก็เหมือนกับโยฮีโร่ที่เราเล่นกันช่วงแรกๆจนกว่าเราจะมาเอาตัวละครมาทำการ summon กันได้แล้วจะเป็นตัวเก่งๆตาม meta ของมันเนาะก็แต่ถ้า6การ์ดเนี้ย meta มันก็น่าจะ หลากหลายมากกว่าเดิมนะครับคือได้ มอนที่ความหลากหลาย ของการเล่นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับมันไม่ใช่ว่ามีแค่ part นี้ part นี้ part นี้แล้วสู้กันใน meta นั้นนะเจอกันหน้าเดิมๆอาจ จะสนุกกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> แต่การเรียงเพชรนี่ผมว่าน่าจะทำให้เราจดจ้องกับหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งใครเล่น Axie อยู่มาเจอเกมนี้อีกเกมหนึ่งก็ใช้เวลาในการเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับแต่ถ้ารายได้ดีก็ถือว่าคุ้มนะอนาคตก็จะมีสกอล่าอะไรด้วยก็โอเคแหละนะครับผมอ่ะตัวที่3ตัวนี้โซบอลเป็นยังไงมันจะแตกต่างกันไหมก็ไม่นะ ครับนี่ตัวนี้จะเป็นหนักไป status รวมเท่าไหร่เนี่ย27นี่ AGI นะจักรน็อตมีไหมไม่มีมีโพเพจเป็นพืชนะครับแต่จักรน็อตไม่มีนี่อะไรไม่รู้ skill นะครับก็ลองอ่านกันดูแล้วกันทุกคน นี่ประมาณนี้ผมว่าเป็นเกมที่น่าจะมูลได้อีกเกมหนึ่งนะสำหรับมอนต้าเพราะถ้าคุณได้ติดตามเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคุณจะเห็นว่าการตลาดเขาดีรูปแบบเกมเขาดีแล้วก็ผู้บริหารโอเคมาเสียตอนแรกๆนิดหน่อยอย่างกับวานาก้าเขาคือเกมนี้เสียมาก่อนวานาก้านะ <laughs> เกมนี้ตอนขายตัวแล้วก็ต้องเลื่อนเพราะเซิร์ฟเน่าไปเลยครับคนเข้ามาซื้อไข่กันเยอะในวันแรกส่วนวันที่2ประกาศมาเถิบมาอีกประ 3-4 วันมั้งในวันที่29อ่ะ ก็ช่วงเวลาที่เขาประกาศซื้อก็ซื้อไม่ได้นะครับรอจนตี 2ตี 3ที่จะเริ่มซื้อกันได้บางคนเหมือนผมอะผมซื้อได้ตอนตี 2ตี 3เลยนั่งไลฟ์นั่งไลฟ์จนปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ก็มานั่งคุยในกลุ่มพอซื้อได้ก็สนุกสนานกันนะครับเฮฮาแต่บางคนก็มาซื้อตอนเช้าก็ซื้อได้อยู่นะครับเพราะเขาอาจจะไปนอนกันเยอะหรือว่าหมดใจกันเยอะนะครับ ก็ตามนั้นส่วนถ้าจะติดตามตัวของมอนต้านะครับมอนต้าก็มาทางทวิตแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม คือต้องบอกว่าผู้ติดตามเยอะนะทำให้เกมนี้อยู่ในการจับตามองของทุกคนอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันเมื่อขยับอะไรนิดหน่อยก็ถ้าเราช้าก็คือช้าไปเลยนะครับทุกคนดังนั้นกดติดตามไว้ทุกช่องทางเวลาเขามีข่าวอะไรเหรียญมันขึ้นเหรียญมันลงก็จากข่าวที่เขาประกาศนี่แหละนะครับผมถ้าเขาประกาศช้าไม่มีการอัปเดตเหรียญก็จะตกลงเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อมีประกาศอะไรก็แล้วแต่นะครับเหรียญก็จะพุ่งขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับก็รอดูการทำกำไรของเรามันอยู่ที่การเลือกช่วงเวลาของการซื้อขายเนาะนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่ากว่าเกมมันจะเล่นจริงๆก็ช่วง เดี๋ยวจะมีมินิเกมนะครับในวันถ้าตาม roadmap ของเขานะ มินิเกมก็วันที่30ตุลาในมินิเกมแล้วเหรอนี่มันพฤศจิ30 Alpha Test คือมันช้าไปแล้วทุกคน <laughs> ก็คงไม่นานจะมีมินิเกมนะครับแล้วก็ Alpha Test จะเลื่อนไปด้วยไหมล่ะ Alpha Test ก็30พฤศจินะ roadmap ของเขาทำละเอียดก็เลยมันต้องเป๊ะอย่างนี้นะครับ แต่อาจจะเลื่อนไปแล้วนะครับเพราะว่าการซื้อขายที่ช้าในวันก่อนนั่นเองเดี๋ยวคงมีมินิเกมรอดูมินิเกมว่าจะเป็นยังไงนะ ส่วนวันที่30ถ้าไม่เลื่อนก็ตามนี้คือ Alpha Test วันที่30แล้วก็ Beta Test วันที่15ธันวานะครับผม แล้วก็ เกม Public เริ่ม run ก็ Q1 นะครับเริ่มที่จะเล่นกันจริงๆก็ปีหน้า นี่คือ Monsta Infinite ที่เราซื้อไข่กันอย่าง ยุ่งยาก วุ่นวายยื่นเยอะนะครับก็ได้ไข่มาก็ดีใจนะครับวันนั้นเปิดไข่ออกมาไม่น่ารักเลยอ่ะแต่พอดูการ์ดโอ้พระเจ้ามันอย่างนี้นี่เองก็รอดูกันต่อไปทุกคนยังไงเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ทุกคน มีการโหวตกันแล้วว่ามันเป็นเกมน่าจะดีจาก คะแนนการติดตาม ทวิตของเขาเกือบ 200,000 คนตอนนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ รีวิวตัวละครของผมนะประมาณนี้ใครได้ขิงได้อะไรมาโชว์กันหน่อยมาบอกกันหน่อยว่ามันดีไม่ดียังไงของผมนะบอกกันได้นะแค่นี้ทุกคนสวัสดีครับ